โอ้ยพาลูกมากินกิมจิ นี่ซอสกิมจิหน่อยอุ่นๆโอ้ยลูกต้องชอบแน่ๆเลย ดีไหม โอ้โห ว่าไงมั่ง
เจ้มจนเป็นกิมจิที่เจ้มจน
ลูกชอบไหมลูกชอบไหมลูกชอบไหมชอบไหม
ยังไม่ดิ้น
อ๋อยัง
เมื่อหมอให้งดของทอดแป้งและหวาน
ครบโดสไป
อ๋อให้มันครบไปเลย
เอาให้มันครบไปเลยเจอหน้าหมอค่อยว่ากัน
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว อร่อยเนาะ
ต้องบอกว่าหมูนุ่มมากบาง
เส้นแป้งบางแล้วเมนูนี้ลูกชอบใช่ไหม
ลูกชอบกินอีกชิ้นหนึ่งดิ้นใหญ่
อ้าว ดิ้นใหญ่เลยป่ะเอาจริงลูกดิ้นหรือว่าแม่อำเนี่ยดิ้นจริงเปล่า
ดิ้น
เส้นโอเคเลย
ให้ดูความร้อนก่อนทุกคน
เฮ้ย ความร้อนก็ไม่เท่าความรักหรอก
โอ้โห
ร้อนอย่าเยอะเลยฮะ โอ้ยเมื่อแม่อยากกินซุปกิมจิใช่ไหมคะ โอ้แม่อยากกินซุปกิมจิเอามาพาแม่ไปซุปกิมจิหน่อยมา เส้นสดนะฮะ เรามากินกันจาจังเมียนจำปงโอ้โห นี่เขาให้รีดเส้นมาแบบนี้เลย แรมมาก โอ้โหเส้นเดือดๆเลยเสียงนาฬิกาดังเป็นสัญญาว่าเส้นได้แล้วเอาลงเลย โอ้ เอานี่เส้นพร้อมแล้วนะฮะไปลุยดีกว่า จาจังเมียนนะฮะ พร้อมแล้ว โอ้โห
อ่ะของโปร
แม่พามากินนะฮะจาจังเมียน
พามากินคือพาเธอมากินเหรอ
พาลูกน้อยมากินแต่อันนี้ขอ
ขอกินก่อน
ปะปีงับก่อนปะปีงับก่อนโอ้โหดูเส้น
ปะปีนะคะกับหมีหมี
ลุยฮะ
เมื่อปะปีกับหมีหมีแล้วลูกจะชื่ออะไร ชื่อตั้งจังเมียนเหรอ
อร่อยมาก
เหมือนที่เกาหลีไหม
เส้นดีคล้ายเลย
คล้ายเลย
เจ้าของเกาหลีเฮ้ยอร่อยมาก นี่มีไข่ดาวไว้นะเลิศเลยอ่ะ
เออร้านนี้เขามีไข่เหรอ
โอ้โหมาลุยครับ
ตอนที่เกาหลีเขาจะกินไข่จริงๆ
ให้ feel เหมือนน้ำราดข้าวหน้าไก่อ่ะ
อารมณ์นั้น
เลิศแล้วอันนี้ฮะ
อ่ะอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะอืด
จำปงจำปง
โหเส้นดูดีมากอ่ะ
โอ้โห ชิมน้ำก่อน
อันนี้คือน้ำเหมือนกิมจิไหมหรือไง
คล้ายๆนะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงแม่นะคะแม่จะกินกิมจิไม่เยอะกินหนึ่งคำ
ใช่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 มีความเผ็ดๆหน่อยอันนี้จำปงมา ลุยดีกว่าครับ
และมีความร้อนมากเผ็ดหน่อยแต่ร้อนมาก
อันนี้เผ็ดๆอร่อยโอ้ซุปกิมจินะฮะใส่เต้าหู้
ต้องมีเต้าหู้
โอ้กับข้าวร้อนๆเวลากินอาหารเกาหลีอย่างงี้แบบ feel มันใช่มันดีมากๆเลย
บรรยากาศร้านเหมือนเลย
เจ้าของเป็นเกาหลี
เป็นไง กินกับข้าวกำลังดีถ้ากินเปล่าๆแบบพอดีเมื่อกี้อาจจะรสจัดหน่อยต้องกินกับข้าว
มันรสจัดมาก อร่อย มาคิมมาลีนะฮะข้างในเป็นฉับเฉดงับเลย
ไม่เคยกินผักเฉดแบบทอด ไหนดูสิ
อร่อย วุ้นเส้นอ่ะ
นี่
อร่อยมาก
หนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับเหรอ
เฮ้ย เลิศเลยร้านนี้
เดี๋ยวเรามีหมูทอดอีก สั่งแบบฉ่ำเลย อันนี้แม่สั่งแต่มันร้อนเกินไปที่จะกินเลยอ่ะเป็นไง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 
โอ้โห ร้อนมาก
เป็นไงตอนแรกบอกให้แม่กินเลย
แทบขิด
เธอกินสิเธอกินเธอกิน
แทบขิดแทบขิด โอ้โหมาหมูทอดซอสเปรี้ยวหวานนี้ลุยครับ
เกาหลีเกาหลีไหม
อร่อยกินง่ายมาก กรอบนอกนุ่มใน
ไหนให้ดูหมูข้างในสิ
หมูทอดดีมาก
ระหว่างแค่รอหมูทอดอะไรคือหมดแล้วทั้งสองเจ้า
เลิศ อ้าว
ทรูจาจังค่ะ
ร้อนอยู่อ่ะ
เอาร้อนอยู่จ้ะได้สิ
อยากตามมาตามได้ร้านนี้ในการร้านคำเบื่อของเรา
เจริญกรุงนะคะได้
เจริญกรุงครับครับ
ละเอียดในแคปชั่นจ้ะ